あてしの愛、迷惑だったりする？迷惑じゃないけど答えられない？ああ、そうじゃないんだよ、マスター。人はね、時に感情を抱くだけで満足ってこともあるんだよ。相手にどう思われようとね。あてしは自分のしたことに一切の後悔はないし、これから先も後悔する気はないよ。キリエライトに嫌われたままでも構わないよ。世の中、キリエライトにとってそういうやつが一人くらいいてもいいじゃない。あてしはそれで満足なのだよ。 <laughs> 優しいね、マスターは。
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon อีกแล้วกันเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่ในเกม Fate/Grand Order นั่นเองฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ทุกคนเนาะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครตัวหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ ถ้าถามของช่องเราเนี่ยคือได้เป็น main เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ Lilith นะคะ class Berserker นั่นเอง ตัวที่สองของ class Berserker ที่รีวิวช่องนะคะตัวแรกคือออร์ชูอันเตอร์นะคะ วันนี้นะคะที่มารีวิว Lilith เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ตู้ Lilith มันเข้ามาได้หลายวันแล้วนะคะ แล้วก็จากการลองใช้ดูนะคะ ถ้าคุณมีซับดีๆอ่ะบอกได้เลยว่ามันใช้ดีอยู่นะ ก็เลยอยากจะบอกว่าใครที่อยากสุ่ม Lilith เพราะน้องน่ารักหรือว่าอยากสุ่มเพราะมันเป็น quick ตีเดี่ยวนะคะ ก็สุ่มได้นะ เพราะด้วยความที่นางเป็น quick ตีเดี่ยวนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบอยากเน้นแรงนะคะ ก็แนะนำไปตัวกวินซัมเมอร์ดีกว่า แต่ว่าพอน้องน่ารักไงทุกคนเพราะน้องก็มาจากบทของ Audio Call สี่นะคะเนาะก็ค่ะแต่เราจะมาอธิบาย skill น้องกันเลยนะ แต่ว่าเราจะบอกว่าเราจะมาอธิบายแค่เอ่อตัวของ skill นะคะ อาจจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดขนาดนั้นนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวแบบคร่าวๆกันเลยดีกว่า ขอไม่ลงลึกนะ โอเคค่ะ ก็ Lilith นะคะก็จะเป็น class Berserker นะคะ ซึ่งอ่าตัวน้อง Lilith เนี่ยเป็นตัว limit นะคะ ก็คือจับได้แค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะทุกคนเนาะค่ะ มา ทีนี้เรามาดูตัวของ skill กันก่อนอืมแต่ถ้าตีนะคะ นางนางจะตีเป็น Attitude แบบ Earth นะคะ ส่วนไอตัว Element อะจะเป็นอะไรนะโชอะไรนะ Chaotic แล้วก็ตัวร้าย Evil นะคะเนาะเดี๋ยวสรุปให้อีกทีนะคะ แปะไว้ให้แล้วนะคะ อ่า โอเคค่ะ skill ที่หนึ่งนะคะ Like a Radiant Knight ระดับ อี เอ็กซ์ นะคะเนาะก็ ตัว cooldown อะค่ะ ถ้าเราอัพสูงสุดอะจะเป็นจะเป็นหกนะคะเนาะแต่อันเนี้ยคือเรายังอัพไม่สุดมันก็เลยเป็นแปดนะคะ ก็ skill มันก็คือมีการลด มีโอกาส ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการสับ charm ใส่ศัตรูเป้าหมายหนึ่ง turn นะคะ อืม ก็คือ charm charm ใส่ศัตรูหนึ่ง turn แล้วก็ลดอัตราการต่อต้าน damage critical ของศัตรูหนึ่งเป้าหมาย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สาม turn นะคะ อืม แล้วก็มีเศษดาว เสกดาว critical ยี่สิบถึงสามสิบดวงสาม turn ค่ะ ซึ่ง <gasps> เสกดาว
Oh my god! Wow!
ใช่ค่ะ เสกดาว ชอบเสกดาวมาก มันจะได้ตีคริแรงนะทุกคนเนาะ อืม ต่อมานะคะ skill ที่สองนะคะ ก็จะเป็น Light อ่ะเอ้ย ไม่ใช่ Light the Wings That Dance นะคะ ระดับ A นะคะแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าอัพสูงสุดอะ อัพเลเวลสิบเจอ cooldown จะเหลือแค่หกนะคะ ส่วนอันนี้มี buff อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีการ์ด art และ crit ตัวเอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเวลาสาม turn นะคะ แล้วก็จะมี buff Evasion หลบการโจมตีได้สองครั้งนะคะ อยู่ได้สาม turn ซึ่งทุกคนก็คือเออประมาณนั้นละค่ะเนาะก็ประมาณนี้ แล้วก็ เออมีแค่สอง skill ใช่ แต่ว่าสิ่งในนั้นก็คือมันเน้น art กับ quick แต่นางเป็นสาย quick นะคะ เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละ <laughs> ส่วน skill สามนะคะ Light and Angry Love ระดับ C บวกนะคะทำไมระดับ C บวกล่ะ <laughs> ถ้าเรายังไม่ได้อัพ skill เลยนะคะ ก็จะเป็นแปดนะคะ คือทุกสาม skill ถ้าไม่ได้อัพเลยเลเวลหนึ่งอ่ะจะอยู่ที่แปด แล้วก็ลดมาเจ็ดแล้วก็ลดมาหก turn นะคะเนาะซึ่ง skill สามอะถามว่ามันทำอะไรได้นะคะ ถึงแม้ skill สามมันคือเจาะเจาะเกราะนะคะ ก็ อันแรกเลยก็คือ โจมตีทะลุโล่ทองนะคะ เป็นเวลาสาม turn นะคะสองเพิ่มพลังโจมตีตัวเอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะคะอ่าแล้วก็มีโอกาส อันสุดท้ายนะคะ ก็ไม่ยังไม่อันสุดท้ายขอโทษค่ะ มีชาร์จหลอด เอ็น พี ตัวเอง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งไอตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเราต้องอัพเลเวลสุดเท่านั้นนะถึงจะสามารถทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะคะ อันสุดท้ายเลยเขาบอกว่ามีโอกาส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดการป้องกัน Mental Debuff ตัวเองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาสาม turn นะคะ ก็จะมีพวกกัน stun charm skill block กับติดหลับนะคะ ก็เป็นอะไรที่อ่ะยังแก้ทางได้นะคะ แต่อยู่สาม turn เนี่ยแหละ มันเลยทำให้อาจจะมีการแก้ทางได้นะคะ ยาต้า นั่นแหละค่ะเนาะ ส่วนตัว Append Skill ตัว Append Skill ก็จะมี อี เอ็กซ์ ใช่ไหม อ่ะ มี แต่ว่าอันที่สามอ่ะเขาบอกว่าเป็น anti ruler critical attack ก็คือตี ruler แรงขึ้น เพิ่มคือเพิ่มโอกาสติดคลิกของ ruler อ่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ขอโทษค่ะ ก็คือมันเป็นเพิ่มพลังป้องกันการโจมตี critical ต่อ class ruler ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า นั่นแหละ ส่วนไออันแรกกับอันที่สองไม่รู้ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองแปลดูแล้วกันนะคะ ว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ อืม ส่วน อันนี้นะคะ ตึ๊ดโฮกุนะ โฮกุ โอเค เป็นประเภทต่อต้านบุคคลนะคะ เอฟเฟกต์ก็คือโจมตีการ์ด quick เป้าหมายเดียว ทำให้ศัตรูติดพิษ damage หนึ่งพัน หน่วย สาม turn อ่า ทำให้ศัตรูติดคำสาป damage หนึ่งพัน หน่วย สาม turn ลดป้องพลังป้องกันของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ทำให้ศัตรูติดอ่ะนะ Trail Chaotic Element and Evil Element สาม turn อืม แล้วก็ไอ้ผลตามข้างล่างก็คือ buff ก่อน damage นะ ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีกับศัตรูที่มี Lawful Element สามสิบ turn เอ๊ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีกับศัตรูที่มี Good Element สามสิบ turn โอ้ ก็ถือว่าเยอะ ซึ่งจริงๆอะ ถ้าถามจากการเล่นของเราใช่ไหมทุกคน ด้วยความที่นางอะเป็นสาย Berserker ตี quick อยู่แล้ว มันก็เลยจะทำให้ อ่า มันอาจจะมีความเบากว่าคลาสอื่น แต่ด้วยความปัจจุบันอะ sup quick ตอนเนี้ยมันมี Skadi system ถ้าสมมติว่าใครมี Skadi ทั้งสองร่างอะ แล้วก็ยืมเพื่อนมาคือแรงแน่นอนอยู่แล้ว แล้วนางเป็นตัวตีเดี่ยวของ quick น่าจะถ้าเป็นห้าดาวน่าจะเป็นตัวแรกเลยนะ ถ้าน่าจะเป็นตัวแรกเลย ถ้าเป็นตีเดี่ยว quick นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เราไม่มั่นใจนะคะ อืม ส่วนการ์ดนะคะ ก็จะมี Buster แค่ใบเดียวเองทุกคน แล้วก็ที่เหลือจะเป็น quick กับ art อย่างละสองใบนะคะ ส่วนอาร์ซี่ถามว่าจะปลดได้ยังไงก็ปลดได้ปกตินะเราว่าปลดได้ปกติเลยนะ แต่แค่เวลา เวลาไอเนี่ย เวลาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาพูดไอที่สุ่มกาชาได้อะ ถ้าเป็นยังไม่ใครยังไม่จบ โอ วี L O C สี่อะ ก็จะเป็นแบบคำพูดปกติเลย แต่ถ้าจบ โอ ซี สี่ เมื่อไหร่ปุ๊บอะ คำพูดมันจะเปลี่ยน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนเป็นตัวละครอีกร่างหนึ่งด้วยนะ คือแบบเหมือนทุกคนเหมือนอารมณ์เหมือนอันเควสอะ ใช่ จะเปลี่ยนคล้ายๆกัน แล้วก็จะคล้ายๆตัวของอันนี้ด้วย เมนาทอนค่ะ เออ ส่วนร่างสี่ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะใครที่แบบว่าอยากดูร่างสี่ ไม่ใช่ อาร์ สี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่เราเราตั้งร่างแรกไว้เพราะว่า มัน <laughs> ค่อนข้างจะสงวนอยู่นะคะ ส่วนไออันแรกอะทุกคนที่เป็น ตีโจเพิ่มอะไรนะโจมตีค่าโจมตีกับค่า เอช พี ใช่ไหมถ้าสมมติว่า base มันเริ่มต้นอะมันอยู่ที่อ่าหนึ่งพัน ถ้าเป็น Attack นะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Maximum สูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ที่ทุกคนเห็นมันเพิ่มเนี่ยเพราะว่าเราอะทำการยัดโฟไปนะคะ ซึ่งการยัดโฟเนี่ยเราไม่รู้นะว่าสูงสุดเท่าไหร่ แต่ถ้าเรายังไม่ยัดโฟค่ะ มันจะอยู่แค่หมื่นหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะ แต่ของเราเนี่ยยัดโฟไปพันหนึ่งแล้วมันก็เลยขึ้นมาเป็นพันหนึ่งหมื่นสี่พันสิบเอ็ดนะคะ ส่วน เอช พี นะคะ base ต้นๆเลเวลหนึ่งเลยก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วน max จริงๆก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบ นะคะ อืม ก็แต่ของเราด้วยความที่ของเราอะยัดโฟไปแล้วมันก็จะขึ้นมาหมื่นสามนะคะ อืม โอเค นี่นะคะ คนวาดนะคะ ก็จะเป็นคุณมิบินะคะ อืม นั่นแหละทุกคน โห สูง ห้า ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า น้ำหนัก สี่สิบห้า <laughs> เราอยากน้ำหนักเบามากเลยค่ะ โอ้ย my god นั่นแหละค่ะ วันนี้เราขออนุญาตมารีวิวประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะคะเนาะก็ถ้าข้อมูลอาจจะสั้นนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะ ส่วนร่างที่เราใช้ตอนนี้ขอเป็นร่างหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้แล้วร่างสามเป็นไง แต่ว่าหลายคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วแหละเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมารีวิวตัวละครแบบในด่านกันเลยดีกว่านะคะนะว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะโอเคค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเข้าสู่การรีวิวตัวละครของ Lilith นะคะคลาส Berserker ตัว limit แล้วกันนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราเล่นผ่านไป turn นึงก่อนแล้วเรามา turn นี้นะคะ ซึ่งจริงๆเราการ Lilith ไม่ค่อยสวยเลยแต่ไม่เป็นไร ค่ะก็อันดับแรกนะคะ ตัว skill แรกเลยที่เราขอแนะนำเลยนะคะ เป็น skill ติด charm เนาะจะขออธิบายแล้วอีกรอบนึงนะคะ skill ติด charm ก็คือ skill Light and Radiant Night นะคะ เป็นระดับ อี เอ็กซ์ นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด สาม skill ย่อยนะคะ ก็คืออันแรกคือจะมีโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสาป charm ใส่ศัตรูเป้า หนึ่ง เป้าหมาย หนึ่ง turn นะคะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นลดอัตราการต่อต้าน damage critical ของศัตรู หนึ่ง เป้าหมาย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเวลา สาม turn แล้วก็อันที่สามก็คือเสกดาว critical ยี่สิบถึงสามสิบ ดวงนะคะ ส่วน cooldown เนี่ยด้วยความที่เรายังอัพไม่เต็มสิบนะคะ cooldown มันก็มีก็เลยเป็นแปดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมา ใช้ skill แรกกันก่อนเลยนะคะ
夜を飲み込む。
นี่แล้วทุกคนจะเห็นว่านี่มีเสกดาวด้วยนะคะ เยอะเลยนะคะ ส่วน skill ที่สองนะคะ อืม skill ที่สองเนี่ยจะเป็น Like the Wings That Dance นะคะ ระดับ A นะคะ เราด้วยความที่เราอัพ skill สิบแล้วนะคะ เรา cooldown มันก็จะเลยเหลือแค่หกนะคะ ก็จะมีสอง skill ย่อยนะคะ ก็คือ skill แรก เพิ่มพลังโจมตีการ์ด Art and Quick ตัวเอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น buff Eva Evasion นะคะ อ่า หลบการโจมตีได้สองครั้งเป็นเวลาสาม turn ค่ะ ใช้ไปเลย
ぶち殺す。
อ่า ก็จะแบบมีติดหลบด้วยเห็นไหมทุกคน ติดหลบเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าติดหลบมันอยู่ได้สได้สองกันได้สองครั้งเป็นเวลาสาม turn นะคะ ส่วน skill สามเนี่ยทุกคนมันคือ skill ที่ Light and Ugly Love นะคะ ก็เป็นระดับ C บวกนะคะ นี่ skill นี้ค่ะ ซึ่ง skill นี้นะคะมีอะไรบ้างเนาะ จะแตกย่อยเป็นสี่นะคะ อันแรกก็คือมีโจมตีทะลุโล่ทองสาม turn นะคะ skill สองเพิ่มพลังโจมตีตัวเอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะคะ skill สามก็คือชาร์จหลอด เอ็น พี ตัวเอง ห้าสิบ เอ้ย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราเนี่ยจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเราอ่ะอาจจะไม่ได้เพิ่มเพราะว่า skill มันเต็มแล้วนะคะ อ่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือมีโอกาส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ลดการป้องกัน Mental Debuff ตัวเองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะ ซึ่งในนั้นอ่ะมันจะมีย่อยก็คือ stun charm skill block sleep นะคะ ประมาณนั้นนั่นเองนะคะ แต่อันเนี้ยถามว่าใช้ไหมใช้เลยเพราะว่าเจาะเกราะ
リリーフ。
นี่มันมี buff ด้วยนะคะ นี่ skill ก็ประมาณนี้ค่ะเนาะ ก็คือมี charm กับลด แล้วก็มี buff ของ art เอ้ยไม่ใช่ art quick แล้วก็หลบเจาะเกราะเพิ่มดาบ แล้วก็ลดตัวของ Mental Debuff ลงนะคะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอมารีวิวกันเลย ด้วยการโฮกุก่อน
吹けよ嵐、夜を呼ぶよ。
แล้วก็
はい、やだよ。
เล่นประมาณนี้เลยค่ะ
律法は無に、恩恵は闘争に、平らな大地は山岳に、すべて溶けて混沌と化せ。イシャーラーアー。さあ、悪夢の始まりさね。はあ。
英雄は死ね、勇者は死ね。
立ち上がれ。まだ早い。ここで終わることは許さんぞ。
โอเคค่ะ มาค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะน้องก็ <laughs> เป็นการรีวิวตัวละครแบบสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับน้อง Lilith นั่นเองนะคะ ถามว่ามันตอบโจทย์ใคร ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากเล่นสายควิกนะคะ แบบตีเดี่ยว ก็เลยกลายเป็นว่า happy นะคะ คือเราอะอยากได้ Lilith มาตั้งนานแล้วนะคะ เพราะน้อง Lilith น่ารัก ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยนะคะ อืม นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างเนาะสำหรับการรีวิวตัวละครน้อง Lilith นะคะ คือครั้งเนี้ยที่สรุปสั้นนะด้วยความที่น้องเป็นตัวใหม่นะคะ แล้วเราอะลองสรุปจากหาเพจสรุปเอานะคะ ก็ใครอยากเพิ่มเติมข้อมูลสามารถมาบอกได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าข้อมูลสั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็จะพยายามอธิบายให้รายละเอียดมากที่สุดแหละค่ะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่ช่องเหมือนตอนอรชุนเนาะ เพราะด้วยความที่อรชุนอันเตอร์เนี่ยตัวละครมันมาได้นานมากแล้วนะคะ หลายปีก็ได้ประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วเนาะ ก็เลยส่วน Lilith เนี่ยเพิ่งมาได้ไม่นานนะคะ ก็คือเพิ่งมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เกือบหนึ่งอาทิตย์ เกือบหนึ่งอาทิตย์ใช่ค่ะ เพราะว่านางมาตั้งแต่วันที่เจ็ด ตอนนี้ก็ผ่านไปสี่วันแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่คิดว่าน้องน่ารัก เมนน้อง อวยน้องแบบสุดๆ สุ่มเลยค่ะ เอ็น พี ห้า ยังคุ้มเลยนะ ส่วนใครที่แบบว่าคิดว่าอยากเน้น skill นะคะ แนะนำไปสุ่มกวินซัมเมอร์ดีกว่าค่ะ ใช่ กวินซัมเมอร์ดีกว่า แรงกว่า มีเกาะด้วยนะคะ เกาะโลนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ว่านางเป็นตีเดี่ยวเหมือนกัน โอเคค่ะ งั้นเราขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยูฮู
おう、アショカ王。いや、私の体は覚えてないけど、心が覚えているからね。あんたのこと。うん、なんか違うな、この表現。でもまあ元気そうでよかったよ。相変わらず天輪してる？ <laughs> 自分で言っておいてなんだか意味わかんないな。 <laughs>